คุณเชื่อในสิ่งที่มนุษย์ปรุงแต่งกันขึ้นมาและให้ชื่อมันว่าโพลไหม ลองดูตัวอย่างการทำโพลนะครับ ฉากที่ 1 สถาบันพระปกเกล้ามี acting ว่าทำแบบสำรวจโพล ฉากที่ 2 เรื่องเล่าเช้านี้ของช่อง 3 มี acting ว่าผลโพลยังเทคะแนนให้พิธาและก้าวไกล ฉากที่ 2 อีกค่ายหนึ่งมติชนออนไลน์มี acting ว่าผลโพลยังเทคะแนนให้พิธาและก้าวไกล ฉากที่ 2 แต่เป็นอีกสื่อหนึ่งไทยรัฐมี acting ว่าผลโพลยังเทคะแนนให้พิธาและก้าวไกล ฉากที่ 2 อีกสื่อหนึ่ง PPTV HD 36 มี acting ว่าผลโพลยังเทคะแนนให้พิธาและก้าวไกล จะสังเกตได้ว่าในฉากที่ 2 นี้จะเป็นตัวละครของพวกองค์กรที่เป็นพวกเลือกข้างชอบเชียร์ก้าวไกลพูดกันง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสื่อมติชนนี้ก็เป็นของแม่ธนาธรสื่อช่อง 3 ก็เป็นของจุฬางกูล ซึ่งเป็นญาติธนาธรก็ดูแล้วกันแล้วครับว่าทำไมเขาถึงเลือกข้างส่วนไทยรัฐกับ PPTV HD 36 เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจแต่รู้แต่ว่าพวกเขาก็เลือกข้างอย่างชัดเจน มีผลประโยชน์หรือเปล่า พวกเขาพวกมันรู้กันดีนะถ้ามีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องผมก็ขอให้มันมีอันเป็นไปนะถ้าพวกนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องในการรับผลประโยชน์เพื่อ ช่วยพวกล้มล้างสถาบัน ผมขอให้มันมีอันเป็นไปก็แล้วกันฉากที่ 3 เจ้าของลัทธิตีเนียนทำเป็นไม่รู้ว่ามีแบบสำรวจการทำโพลโดยสถาบันพระปกเกล้ามี acting ว่าผลโพลยังเทคะแนนให้พิธาและก้าวไกลนำไปเผยแพร่ในที่การประชุมของพวกเขา และเขาธนาธรก็รีบรับลูกโดยการรับไม้ส่งต่อ รีบอวดอ้างว่าผลโพลนั้นเป็นข้อเท็จจริง แต่ตนยังไม่พอใจแค่นี้ ต้องยอมรับว่าตีเนียนมากๆ คนรู้ไม่ทันก็ตกหลุมหลงเชื่อได้ง่ายๆ <laughs> สำหรับผมขอขำหน่อย มุกเดิมๆของพวกนักประชาธิปไตยฝูงนี้ขอขำหัวเราะ ก้าวหนาการละครก้าวใกล้การละครเล่นสนุกจริงๆนะกับการละครบทนี้ เราไปดูตัวละครตัวแรกก่อนครับ คนคนนี้ครับเป็นอธิการบดีของสถาบันพระปกเกล้าซึ่งเป็นชื่อของพ่อหลวงรัชกาลที่ 7 แต่ตัวเขาเองคงไม่เคยคำนึงถึงพระมหากษัตริย์อะไรหรอกทั้งๆที่ทำงานอยู่ในองค์กรของสถาบัน คนคนนี้นะครับผมจะขยายให้ดูว่าคือใคร เขามีตำแหน่งเป็นด็อกเตอร์สติธรธนานิธิโชติแต่ขออนุญาตไม่เรียกด็อกเตอร์นะครับ คุณไม่ได้มีเกียรติสำหรับผมไม่ให้ค่าครับ แต่พวกเราพี่น้องผู้ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกๆคนจำหน้ามันเอาไว้ ไม่ได้สนใจหรอกด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไร <laughs> การศึกษาเดี๋ยวนี้แทบจะสิ้นความหมายเหลือเกิน นี่นะครับนักประชาธิปไตยดูคำสัมภาษณ์เขานะครับของปีที่แล้ว ผมว่าจบแล้วครับ คุณพิธาได้เป็นนายกบ้านเมืองเราจะได้กลับมาเป็นปกติสักทีมันผิดปกติตอนไหนครับ สติธรมีอะไรผิดปกติบ้าง ขยายความหน่อย เพราะข้อดีของรัฐบาลชุดนี้ชุดไหนอ๋อชุดที่ตอนนั้นพิธาที่ว่าไปเดินสายพยายามตั้งรัฐบาลใช่ไหมก่อนจะกลายเป็นนายกว่าวจะตรวจสอบถ่วงดุลกันเองดูนะครับ เพราะข้อดีของรัฐบาลชุดนี้จะตรวจสอบถ่วงดุลกันเอง ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล <laughs> ขำไอ้นี่เขาเรียกว่าเผด็จการแล้วฮะอะไรของคุณการที่มีอำนาจรวบยอดอยู่ฝ่ายเดียวนี่ดูสิโดยฝ่ายค้านไม่ต้องเข้มแข็งก็ได้สติธรคุณจบด้านไหนมาครับระบอบนี้เขาเรียกว่าเผด็จการแล้วไม่ใช่ประชาธิปไตยน่าเป็นห่วงจริงๆความคิดคอมมิวนิสต์มาก เอ้ยพวกเราพี่น้องจำหน้ามันเอาไว้ครับมาดูอีกบทสัมภาษณ์หนึ่งของเขานะครับจริงๆไม่ค่อยอยากอ่านเลยเพราะอ่านแล้วอยากจะอาเจียนผมอธิบายไม่ไหวแล้วล่ะดีอธิบายไม่ไหวก็หุบปากนะไม่ค่อยอยากฟังเลยในทางกฎหมายเนี่ยปวดหัวมากเลยดีปวดหัว ไม่รู้มันจะยุ่งยากอะไรมากมายปัญหาไม่เคยมีอะไรไปให้นักกฎหมายเขาแต่งตำราใหม่อ๋อมีข้อเสนอมาขออ่านต่อสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะเลยละกันดีครับสติธรก็หยุดเนาะหยุดเคลื่อนไหวเถอะนะคนไทยที่เขารักชาติเขาจะทำกฎหมายของเขากันเองคุณไม่ต้องมายุ่งเลยไปกินเผือกที่อื่นดีกว่านะถ้าคิดว่าตัวเองไม่ได้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มากขนาดนั้นทำตัวดีๆอยู่เฉยๆก็มีประโยชน์แล้วนะคือมันเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆใช่พวกคุณเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆก็คือมันเป็นเจตนาที่จะสกัดให้คุณพิธาจบแค่วันนี้ <laughs> คิดไปเองก็ช่างเถอะถูกต้องแล้วล่ะถ้าคุณเข้าใจได้อย่างนั้นนะสติปัญญาคุณเข้าใจได้ในวันนี้แบบนี้ก็ดีแล้วนะถ้าคิดได้อย่างนี้ตั้งแต่แรกก็ดีแล้วบ้านเมืองก็จะได้สงบไม่ต้องวุ่นวายทุกวันนี้ก็เพราะไอ้พวกประชาธิปไตยนี่แหละที่บ้านเมืองวุ่นวายอยู่ทุกวันถ้าคุณมีสติปัญญาคิดได้ขนาดนี้ตอนนี้แสดงว่าคุณตื่นแล้วล่ะนะตื่นรู้เสียทีนั้นก็หุบปากนะ หุบปากเลยสติธรต่อไปนี้ทำตัวอยู่เฉยๆจะมีประโยชน์มากกว่าสำหรับประเทศไทยนะครับคนคนนี้แหละครับเขาบอกว่าเป็นอธิการบดีของสถาบันพระปกเกล้าเป็นพระนามของพ่อร.7ซึ่งผมเจ็บใจเพราะว่าเขาทำให้ชื่อของสถาบันมัวหมองหมดเลยเพราะการทำละครน้ำเน่าปัญญาอ่อนโพลสำรวจที่ชาวลัทธิประชาธิปไตยนิยมใช้เป็นอาวุธชี้นำคนให้หลงเชื่อว่าพิโทพิธาและก้าวไกลยังไม่ตายทั้งที่กำลังหายใจพงาบพงาบอยู่ตอนนี้นะครับก็พยายามจะปั่นกระแสให้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งเป็นเรื่องที่น่าตลกมากนี่แหละครับเขาเรียกว่าอาวุธของประชาธิปไตยผมมีรู้จักอาจารย์นักวิเคราะห์ท่านหนึ่งนะครับที่ผมเคยศึกษาเกี่ยวกับเขาเป็นการวิเคราะห์การเมืองการปกครองของอเมริกันเองเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยท่านอาจารย์ชาวอเมริกันท่านนี้ได้เขียนวิเคราะห์เรื่องการชี้นำด้วยสื่ออันเป็นสิ่งที่ชาวลัทธิประชาธิปไตยมีสันดานชอบใช้เป็นอาวุธชี้นำความคิดคนซึ่งแท้จริงแล้วเป็นเพียงโฆษณาชวนเชื่อผมมีรายละเอียดในบทความของเขานักวิเคราะห์การปกครองเศรษฐศาสตร์ของบ้านเขาที่อยู่ในกลุ่มที่เห็นด้วยก็มากมายเดี๋ยวผมจะเอามาแบ่งปันในรอบหน้าและเราจะเห็นเลยว่ากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยชอบนิยมใช้สื่อในการชี้นำคนล้างสมองคนดังนั้นประเทศไทยที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะสื่อโพลก็คือสื่อชนิดหนึ่งเช่นกันอ้างอิงว่าไปทำแบบสำรวจแล้วเอามากระจายเป็นข่าวว่ามีผลสำรวจที่แท้แล้วมันคือสื่อชนิดหนึ่งที่ใช้ในการชี้นำเขาเรียกว่า propaganda นะครับเดี๋ยวผมเอามาแชร์ในคลิปหน้านะครับขอพี่น้องชาวไทยที่รักชาติทุกคนร่วมกันอย่างแข็งแรง be strong together แล้วเราก็จะจัดการพวกกบฏกเลวราชของชาติได้ในไม่ช้านี้สู้ต่อไปครับพวกเราพี่น้อง